ท่านผู้ฟังครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ สามสิบ ที่ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะเดินทางไปร่วมประชุมด้วย การประชุมครั้งนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง เชิญติดตามรับฟังจากนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งสัมภาษณ์โดยคุณปิญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับนายปานปรีย์ พหิทธานุกรมาร่วมพูดคุยแล้วก็จะมาเล่าถึงรายละเอียดที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเข้าร่วมการประชุมเอเปคครั้งนี้ให้เราได้ฟังกันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณปรินวิทย์ครับ
ครับผม
และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
การประชุมเอเปคครั้งนี้ครับท่านทราบว่าเป็นการประชุมที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเอเปคเนี่ยก็อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับชั้นนำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ครับ
ซึ่งประกอบด้วย ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อส่งเสริมการบูรณาการทางเศรษฐกิจของภูมิภาคคือเดิมเนี่ยก็เป็นการร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงแต่ต่อมาเนี่ยได้มีการขยาย ไปยังมิติความร่วมมือทางด้านสังคมและการพัฒนาด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ในปีที่แล้วเนี่ยทางประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มีปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคนะครับโดยผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดได้แก่เป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเรื่องเขตเศรษฐกิจ บี ซี จี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นแผนด้านความมั่นคงยั่งยืนถือว่าเป็นแผนแรกของเอเปคนะครับ
ครับผม
สำหรับการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเยือนครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการประชุมซึ่งครั้งนี้เนี่ยสหรัฐเป็นเจ้าภาพซึ่งเป็นเจ้าภาพต่อจากไทยนะครับ
ครับผม ครับ
หัวข้อหลักของการเป็นเจ้าภาพของสหรัฐนี่ก็คือการสร้างอนาคตที่ยืดหยุ่นและยั่งยืนสำหรับทุกคน
ครับผม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า creating a resilient and sustainable future for all นะครับ
ครับ
โดยจะมีการเน้นเนี่ยสามประเด็นหลักนะครับได้แก่หนึ่งเรื่องการสร้างความเชื่อมโยงทางด้านการค้านะครับ
ครับ
เพื่อความมั่งคั่งในวงกว้างก็คือหมายความว่าครอบคลุมทุกเรื่องนะครับในด้านการค้านะครับเรื่องที่สองนี่ก็คือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนซึ่งก็ในเวลานี้ก็เป็นเรื่องที่นวัตกรรมเนี่ยจะเป็นพระเอกนะครับไปพร้อมกับเรื่องเทคโนโลยี
ครับ ครับ
เรื่องที่สามนี่คือสร้างอนาคตที่เท่าเทียมและครอบคลุมก็คือจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นธีมหลักนะครับในการประชุมครั้งนี้
ครับ
ส่วนภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องนะครับ
ครับผม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะมีกำหนดเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจและการประชุมที่เกี่ยวข้องตามคำเชิญของท่านประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย
ครับ
ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก
ครับ
กิจกรรมที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าร่วมประชุมนี้ก็มีหลากหลายนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือจะมีการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเนี่ยแบบรีทรีตเป็นกึ่งทางการแต่ก็ไม่ทางการทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ก็จะเป็นพบปะกับสมาชิกทุกประเทศนะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นการประชุมระหว่างผู้นำกับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกโดยจะร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษเนี่ยในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจเอเปกนะครับหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
เอเปก ซี อี โอ Summit นะครับ
ครับ
ปาฐกถานี่ก็จะเป็นครั้งสำคัญนะครับเพราะว่าไม่ใช่ผู้นำทุกคนก็จะได้ได้ขึ้นไปพูดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ประเทศไทยก็ได้รับเลือกให้ขึ้นไปพูดได้นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะไปกล่าวในที่นั้นนะครับ
ครับ ครับ
แลนด์บริดจ์นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ในทุกเวทีเนี่ยท่านก็จะไปพูดถึงเรื่องแลนด์บริดจ์นะครับจะพูดทั้งกับกลุ่มสมาชิกของเอเปกนะครับแล้วก็จะพูดกับกลุ่มธุรกิจที่ท่านจะมีโอกาสพบปะนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เรื่องที่สามก็คือนายกยังมีกำหนดพบปะหารือแบบทวิภาคีนะครับกับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่เข้าร่วมประชุม
ครับ ครับ ครับผม
การพบปะเนี่ยหรือพบหรือหารือทวิภาคีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้นำของของประเทศต่างๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็ของเขตเศรษฐกิจด้วย
ครับ
การพบปะหารือกับภาคเอกชนเนี่ยแล้วก็สถาบันศึกษาชั้นนำของสหรัฐด้วยนะครับอย่างเช่นที่สแตนฟอร์ดนะครับก็จะได้ไปมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกับภาคเอกชนนะครับแล้วก็คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการหารือวาระต่างๆกันเนี่ยนายกก็จะใช้โอกาสแสดงวิสัยทัศน์ของไทยในประเด็นต่างๆหลายข้อข้อแรกก็คือการค้าการลงทุน
ครับผม ครับ
ข้อที่สองนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมโยงนะครับผ่านการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานนำเสนอโครงการ
ครับผม
Land Bridge ของไทยและส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างประชาชนโดยเฉพาะผ่านการเดินทางและการท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับผม
นะครับเรื่องที่สามนี่ก็คือเรื่องความยั่งยืนท่านก็จะผลักดันสานต่อเป้าหมายกรุงเทพนะครับที่มีการประชุมที่ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องที่สี่เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
คือจะมีการส่งเสริมการค้าดิจิทัลแล้วก็อีคอมเมิร์ซนะครับรวมทั้งนวัตกรรมใหม่ๆเช่น เอ ไอ โดยคำนึงถึงความสำคัญของการกำกับดูแล
ครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบในเชิงลบนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่ห้านี่ก็คือจะครอบคลุมถึงเรื่องความเท่าเทียมด้วย
ครับผม
คือจะเน้นการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำโดยจะมีการนำเสนอนโยบายของไทยที่สนับสนุนกลุ่มเปราะบางนะครับ
ครับผม
จะมีการพัฒนาระบบการศึกษาและยกระดับประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับซึ่งก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องการต่อยอดนโยบายที่เคยมีมาก่อนแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ก็เช่นกรณีที่เกิดสถานการณ์ในอิสราเอลนะครับแล้วก็ฮามาสแต่ปกติเนี่ยการประชุมเอเปกเนี่ยก็จะเป็นกรอบความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจโดยตรงนะครับก็คือหมายความว่าก็จะเน้นการหารือเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
จะไม่มาหารือกันในประเด็นเรื่องการเมืองหรือความมั่นคงนะครับแต่ในกรณีที่มีการหยิบยกขึ้นมาเพราะว่าเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่ชาวโลกให้ความสนใจเนี่ยก็คงไม่ถือว่าจะเป็นวาระ
ครับ ครับ ครับ
หารือหลักหรือจะมีการร่วมกันประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกี่ยวกับ
ครับท่าน
สถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้น ก็จะเน้นเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจครับ
ครับ มีโอกาสไหมครับที่จะหยิบยกในประเด็นเกี่ยวกับอิสราเอลที่กระทบกับเศรษฐกิจของโลกขึ้นมาหารือกันในเวทีนี้ครับท่าน
ผมคิดว่าอาจจะมีคนยกขึ้นมานะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ที่ทุกคนที่ชาวโลกให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ชาวโลกก็มีความประสงค์อยากจะให้สถานการณ์ในในอิสราเอลเนี่ยคลี่คลายไปโดยเร็วนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเวทีที่อย่างที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยก็คือจะเน้นเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจผมคิดว่าถึงแม้จะมีการหารือเนี่ยแต่ก็คงไม่ออกมาเป็นมติแน่นอนครับ
อืม ครับ ครับ ครับผม อย่างสมมติว่าประเด็นที่ตอนนี้ทั่วโลกให้ความสนใจคือเรื่องของการหยุดยิงชั่วคราวเพื่อมนุษยธรรมเนี่ย คิดว่าน่าจะไม่มีการหยิบยกมาพูดในเวทีนี้ใช่ไหมครับ
ครับไม่มีครับ
ครับ
เอ่อถ้าจะถ้าจะมีการพูดผมเชื่อว่าวันนี้จะมีการประชุมสูงสุดนะครับของกลุ่มตะวันออกกลางนะครับ
ครับ
ที่ประชุมกันที่ซาอุผมก็ยังไม่ทราบว่า
ครับ
ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับกำลังรอฟังผลอยู่
ครับผม ท่านครับขออนุญาตขยายในด้านวิสัยทัศน์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปแสดงในเวทีเอเปกเพิ่มขึ้นนะครับท่าน ในด้านการค้าการลงทุนเนี่ยครับท่าน เราจะเน้นไปที่เรื่องของ
ครับ
Free Trade Area หรือ เอฟ ที เอ ด้วยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ทางกลุ่มนี้เขาก็มี Free Trade Area อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะมีการย้ำและมุ่งมั่นต่อระบบการค้าผูกภาคีและจะจะผลักดันในเรื่องของเขตการค้าเสรีนะครับหรือที่เรียกว่า เอฟ ที เอ เอ พี ก็คือเอ
ครับผม
พี นี่ก็ย่อมาจากเอเชียแปซิฟิกนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการนำเสนอด้วยครับในเชิงรุกของไทย
ครับ
ในการจัดทำ เอฟ ที เอ เพื่อยกระดับ เอฟ ที เอ ต่างๆให้เขารับทราบด้วยครับ
ครับผม ครับ ในด้านของความเชื่อมโยงหรือ connectivity เนี่ยครับท่าน โครงการที่ไทยเราเนี่ยจะนำเสนอในการประชุม เอเปค ครั้งนี้ โดยเฉพาะ Land Bridge เนี่ยครับ จะมีความสำคัญยังไงหรือมีรายละเอียดยังไงที่เราจะมานำเสนอผ่านเวทีครั้งนี้ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆอย่างเงี้ยครับท่าน
ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่าท่านนายกอาจจะไม่มีเวลาที่จะไป
ครับ
ไปไปแจ้งรายละเอียดได้นะครับ
ครับ
แต่ก็คงจะชี้ให้เห็นว่าโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่รัฐบาลจะให้การสนับสนุนนะครับ
ครับผม
มันก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของโลจิสติกส์นะครับในเรื่องของการขนส่งนะครับโดยเฉพาะการขนส่งจากทางตะวันตกมาทางตะวันออกจากทางตะวันออกไปทางตะวันตกเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
โดยที่จะ save cost นะครับจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการ
อ่าครับ
ในการขนส่งเนี่ยจากซีกโลกหนึ่งไปอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถูกลงเยอะครับผมก็คิดว่าท่านคงจะพูดในแง่ของนโยบายแต่ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยท่านอาจจะไม่มีเวลาที่จะลงไปชี้แจงในเรื่องรายละเอียดนะครับ
อืม ครับ ครับท่าน แล้วทางด้าน Digital Economy อะครับท่าน ด้านเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรแบบนี้ คิดว่าการหารือเนี่ยจะไปในทางไหนเหรอครับท่าน
คือเราเราก็จะพูดในลักษณะของการส่งเสริมนะครับว่าเวลานี้เราก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับการผ่านเข้าสู่ระบบดิจิทัลในของประเทศมากขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของดิจิทัลเนี่ยมันก็มีเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
เอ ไอ เข้ามาในระยะหลังนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยได้สูงขึ้นและในในในเชิงของการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับท่าน
แต่ทั้งหมดเนี่ยในตรงนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วที่จะส่งเสริมนะครับทั้งการค้าแบบดิจิทัลแล้วก็ทำในเรื่องของอีคอมเมิร์ซนะครับ
ครับ ครับท่านเป็นครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนให้ชาวโลกเขารับทราบด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ทันสมัยนะระบบดิจิทัลของเราก็อยู่ในในลำดับที่ค่อนข้างจะดีในระดับโลกครับ
ครับ
ครับ
ท่านครับ ประเมินว่าจากการประชุมเอเปคครั้งนี้ครับ ผลดีหรือว่าสิ่งที่ไทยจะได้นำกลับมาพัฒนาด้านเศรษฐกิจหรือพัฒนาด้านการแข่งขันเนี่ยจะเป็นในด้านไหนบ้างครับท่าน
เราก็มีหลายด้านนะครับก็
ครับ
แน่นอนละไทยจะได้ประโยชน์จากการเป็นสมาชิกเอเปกเนี่ยอย่างมหาศาลนะครับโดยเฉพาะในแง่เศรษฐกิจ
ครับ ครับ
โดยที่ไทยเนี่ยทำการค้ากับสมาชิกเอเปกเนี่ย
ครับ
มากถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการค้ารวมทั้งหมดของไทยนะ
ครับผม
คือหมายความว่าเราค้าขายเนี่ยอยู่กับกลุ่มของเอเปกเนี่ยถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของจำนวนทั้งหมดที่เราค้าขายกับโลกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอเปกเนี่ยจึงมีอิทธิพลและเป็นตลาดสำคัญนะครับอย่างมากสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับและเอเปกก็ยังให้ความสำคัญกับการเปิดเสรีและการค้าการลงทุนด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเอเปกก็ยังให้ความสำคัญกับการสร้างการเติบโตที่ครอบคลุมที่เป็นประโยชน์ต่อทุกกลุ่มอย่างเช่นนะครับกลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็ก
อืม ครับท่าน
และก็และรายย่อยและรวมถึงธุรกิจสมัยใหม่ที่เขาเรียกสตาร์ทอัพด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นการเน้นให้สนับสนุนให้เข้าถึงตลาดและห่วงโซ่อุปทานของโลกนะครับการเข้าถึงเงินทุนสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่การทำธุรกิจสีเขียวนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นธุรกิจที่ชาวโลกกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับซึ่งจะช่วยทำให้ธุรกิจรายย่อยเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็ดีหรือ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อยขนาดเล็กนะครับแล้วก็สตาร์ทอัพเนี่ยจะได้ประโยชน์จาก
ครับ
ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ เรียกได้ว่าน่าจับตามองเลยทีเดียวสำหรับการประชุมเอเปคครั้งนี้ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีไปประชุมกลับมาเนี่ย จะมีไอเดียใหม่ๆที่ไทยเราเนี่ยได้กลับมาพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านความยั่งยืน หรือว่าด้านอื่นๆให้เราได้เห็นอีกเยอะเลยนะครับ ครับท่านขอทิ้งท้ายครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสองเดือนแรกจากการรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
ก็จะว่าราบรื่นก็ราบรื่นนะครับ
ครับ
<laughs> จะว่าจะว่าหนักก็ก็ก็หนักพอสมควรก็เพราะว่า
ครับเพราะว่ามี ความท้าทายเต็มไปหมดเลยนะครับ
พอพอเข้ามา พอเข้ามาก็มีความท้าทายเยอะนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับก็เป็นเรื่องของเวลาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
การทิศทางในในด้านการต่างประเทศเนี่ยก็ก็จะต้องมามาจูนมาปรับกันด้วยนะครับให้มันสอดคล้องกับทิศทางของโลกนะครับ
ครับ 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 เอ่อ เราก็ได้เห็นนะครับ ช่วงนี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย เจอบททดสอบมากมาย แต่ก็สามารถผ่านมาได้เรียกว่าด้วยดีทีเดียว
เรียกภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าลุยหน่อย
ครับผม
ครับ
ครับ ก็
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเป็นหน้าที่ของกระทรวงนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองที่จะต้องดูแลคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศให้มีความปลอดภัยมากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราได้ดำเนินการเนี่ยภายในระยะเวลาสั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยกลับมาสู่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ได้เรียกว่าครบถ้วนที่ยังไม่กลับมานี่มีอีกหลายคนนะแต่เขาไม่ประสงค์ที่จะกลับแต่ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะกลับเนี่ยเราก็จัดให้ทันทีเลยครับ
ครับ ครับ ครับท่าน ครับผม วันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
ครับ
ท่านปานปรีย์ พหิทธานุกรที่ให้เกียรติมาร่วมให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ ในโอกาสหน้าครับท่าน ถ้ามีประเด็นไหนที่มีความลึกซึ้งมีความน่าสนใจเช่นนี้จะขอเรียนเชิญท่านนะครับ มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไปครับ
ยินดีครับขอบขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ